สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เด้อครับผม ครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ มาพบกับแนวทางตัวเลขอาจารย์ชายแดนครับผม ครับ บ่ได้ตามแนวทางตัวเลขอาจารย์กะสองงวด สองงวด สามงวดครับพี่น้องเนาะ ครับ ไปถามข่าวๆ อาจารย์นำครับผม เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ในเขตชายแดนครับ สำหรับเลขของเพิ่นก็เช่นเคยครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นชุดเลขสี่ตัวหรือว่าสี่เซียนครับผม เลขสี่เซียน รวมไปถึงเลขที่เพิ่นออกประจำวันครับพี่น้องเนาะ เลขประจำวันของเพิ่นครับ แนวทางตัวเลขของอาจารย์ชายแดนครับพี่น้อง ก็ติดไว้ครับ เพราะว่าเพิ่นก็ถือว่าเป็นเซียนที่พาพี่น้องที่เข้ามา บ่ว่าจะเป็นสามตัวก็มีเด้อครับผม อาจารย์ชายแดน เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์ชายแดน เก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ เก้ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์ชายแดนครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ โอ้ เป็นจังไดเนาะอาจารย์ บ่ได้คุยกันโดนแล้วครับผม สบายดีบ่ครับอาจารย์
ครับ ก็สำบายดีอยู่ครับ เรื่อยๆ
ตอนนี้อาจารย์ก็คือมาอยู่ปกติแล้วบ่ครับ
ครับ มาอยู่ปกติแล้วครับ
ครับ เป็นจังไดอาจารย์ ข้าวนา
โอ้ย ปีนี้ก็แย่อยู่ ได้สองอุ้มครับ
สองอุ้ม
ครับ
ปกติได้เท่าใดอาจารย์
ปีนี้น้ำมันท่วม ตอนที่ฝนตกแฮงน้ำท่วมมันจมน้ำครับ
ครับ สองอุ้ม
ครับ ครับ น้ำมันท่วมแล้วก็ยากกับไอ้ลูกปืนลูกหยังที่ยิงกันมันตกในนาครับ
โอ้ เนาะ
ครับ
แต่ย้านอยู่เนี่ยอาจารย์ ถ้าตกไปใส่นา
มันมีปัญหาครับ รถเกี่ยวบ่กล้าลงให้ครับ ต้องให้ทหารมาตรวจมาหยังครับ
เป็นหลายบ่อาจารย์แบบนี้ พื้นที่
พื้นที่เป็นเรื่อยนะ เป็นบางเจ้าครับ
เนาะอาจารย์เนาะ
โดยมากมันจะลงในสวนอ้อยแน่ ลงนาแน่ ลงในไฮ่อ้อย ไฮ่มัน สวนยางจังได๋ครับ มันมีนะ
ครับ
แล้วแต่มันสิลง มันยิงไปทั่วที่ทั่วแดนเนาะ มันบ่มี
ก็คือว่าถ้าหาก็คือเห็นเรื่อยๆ เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ถ้า
เก็บบ่หมด
ถ้าหม่องไหนมันเป็นแอ่งนะครับ เป็นแอ่งเป็นเวิ้งนะครับต้องให้เขามาตรวจเบิ่งครับ
เริ่มสงสัยได้เลย ครับผม
มันเป็นคล้ายๆ กับดินยุบเนี่ยครับ เป็นคือกันกับฮูหนูนี่แหละ มันเป็นนั่นอยู่
มันบ่แตกเนาะอาจารย์
มันบ่แตกครับ ของผมมันเป็นขี้เลน มันบ่แตก มันลงไป
นี่แหละครับผม ก็ถือว่าเป็นเสี่ยงอยู่เด้อครับพี่น้องเนาะ เสี่ยงอยู่ เอา
พอดีทหารเพิ่นมา
แล้วล่ะครับผม
เกี่ยว
มาเอาไปเก็บกู้ไปเนาะอาจารย์
ครับ
อันเป็นยังไงอาจารย์ครับหลายงวดที่บ่ได้ตามตัวเลขกัน <laughs> ครับ
โอ้ย งวดที่แรกก็ได้อยู่ด้วยเหรออาจารย์ก็ได้
โอ้ ได้บนหรือล่างอาจารย์
ได้บนครับ
45
ครับ
ครับเอาอาจารย์ชายแดนกลับมาแล้วครับผมงวดนี้ว่ากันต่อครับพี่น้องเนาะครับ เอาตามสูตรเลยเนาะครับผม
ครับลองเบิ่งได้งวดสิเข้าบ่งวดที่แรกก็พอได้เกี่ยวค่าเกี่ยวข้าวอยู่หรอก
โอ้หลายตัวนี้อาจารย์
ครับดีนะดีบ่ได้ควักทุนเกี่ยวข้าวไปนี่ได้เกี่ยวฟรีอยู่
ใครอยู่ ครับ <laughs> คือกันเลยอาจารย์ครับผมเอาว่ากันต่ออาจารย์ครับผม
ลองเบิ่งได้งวดนี้เลย
ครับผม
งวดที่แล้วตัวหลักมันได้546งวดที่แล้วงวดนี้เอางวดนี้นะลองใหม่เนาะเป็น3ตัวเหมือนเดิมอ่ะ
ครับ ครับ
019ครับ
019
ครับ
อันนี้บนอย่างเดียวบ่อาจารย์หรือบนล่าง
บนอย่างเดียวครับเดี๋ยวล่างต่างหากครับ
อันนี้บนนะครับ เด่นครับ
019เอา12ไปจับนะครับ
เอา1กับ2ไปประกบ
ครับ01ครับ
01
02
02
92
92
11
11
12
12
91
91
92
เอาแล้วอาจารย์92ครับผม
ครับมันจะมีอยู่6ตัวนะ
ก็มี01 02
11
11 12 91 92ครับผม
12 ครับมัน
6
ทีนี้ตัดเอาถ้าบ่แน่ใจว่าศูนย์ถ้าศูนย์มันได้ก็ตัดศูนย์ออก
ครับ
แต่
ว่างไว้หมดนี่นะอาจารย์
ครับว่าไงวะเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วอาจารย์เอามันเรียกมัน546แล้วอาจารย์เอา45ไปจับ
อืม
มันจะได้54 55 64 44 45 65
ครับ ครับผม
ไอ้ตัวนี้ไอ้ในสูตรเต็มมันนะสูตรเต็มซีเซียนครับอันนี้มันอ้าวงวดนี้หลักร้อยที่สองนะครับ
หลักร้อยชุดเต็มมี2กับยังครับผม
1กับ2งวดนี้หลักร้อยครับ
โอ้ได้1กับ2
งวดที่แล้วที่0กับ1
ครับตัด1 ออก
งวดนี้ ก็1ดับอีกนะตัด1ออกเอา2ตัวเดียว
ครับผม
เอาเหลือร้อยเหลือ2ตัวเดียวตัด1ออกอีก
เอา ครับ
เอา
สามตัว
212
212ครับผม
292
292
พอสองคู่พอ
สองคู่
อาจารย์ขีดเส้นใต้ไปที่292
292เลขหาบเลยครับผม
ครับ
เลขหาบ
แต่ คนไหนมีหลักร้อยดีๆก็หลักร้อยมาจับด้วยอาจารย์บ่มีสูตรแต่สูตรหลักร้อยมันหลุดหมดเหลืออยู่สูตรเดียวนี่ครับ
ครับ อ๋อเลขบอซับซ้อนครับผมเลขต่ำๆแต่ว่าก็มีเลขสูงคือเก่าตัวเดียวครับผม
ครับ มันตามสูตรเนาะ
ครับผม
ล่างก็เขาอยู่งวดที่แล้วนี่ล่าง
ครับ
ล่างหกคู่เหมือนกัน
ล่างได้หกคู่
งวดที่แล้วนี่มันได้3กับ4
ครับผม
เอา276ไปจับงวดที่แล้ว เขา
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ เอางวดนี้
ครับผม
ล่าง
ล่าง
32
อันประกบคู่เลยบ่อาจารย์32
บ่เลขวิ่งเลขวิ่งครับ
โอ้3กับ2ครับผม
3กับ2
ประกบ
เอา271ไปจับครับ
271ไปประกบครับผม
ครับ จะมี32
32ครับผม
37
37
31
31
22
22
27
27
21
21
ครับ37นี่ตัดออกก็ได้เพราะมันออกไปแล้วมันพ้นหน้าออก
ครับผม
อาจารย์ว่า
ก็คือ <laughs> เหลือหาคู่ครับผม ไหลลงไปอีกครับ
เลยจะตัดสองไปเลยอาจารย์ขีดเส้นใต้ไปที่สองขีดเส้นใต้ไปที่27กับ21ครับ
27กับ21
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็จัดลอตเตอรี่ไปแล้วอย่างละสองสามใบครับ
27กับ21
ครับ
อย่างละ2 ใบ
21จัดไปลอตเตอรี่สี่ใบมั้งครับได้สี่ใบลอตเตอรี่สอง
ครับ สูตร2กับ3นะครับผมโอ้3กับ2ครับพี่น้องเนาะตัวเด่นครับ
ครับ
ว่าหันอาจารย์กับเขา37
งวดที่แล้วเข้า37ครับงวดที่แล้วก็มันก็มีงวดที่แล้วเอา276ไปจับครับ
ครับ
งวดนี้เอา271ครับ
เอา271ไปประกบ
ครับลองเบิ่ง
นี่นะครับ
เป็นไง สบายดีเนาะ
ก็สบายดีอยู่อาจารย์ครับผม ครับ อากาศก็หนาว แต่ว่าอันสิหนาวแต่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงอาจารย์หนักอยู่ ตอนนี้ก็แดดครับอยู่ครับผม
เอา อาจารย์มันลมอยู่นี่ ลมแฮง
แม่นแม่น ลมอีหลีครับผม
ครับ มื้อเช้า 15 องศาอาจารย์
ประมาณนั้นคือกันนะครับผม ยามมื้อเช้า
ครับ
15 องศา ครับ นี่แหละครับผม เอา อาจารย์ชายแดน พี่น้องเอฟซีก็ถามหาอยู่ครับผม เพราะว่าอาจารย์หายไปหลายงวดอยู่ครับผม กลับมาแล้ว
หายไปสองงวดครับ งวดก่อนนี่ก็โทรศัพท์ก็เสีย งวดที่แล้วนี่ก็มัวแต่วุ่นวายกับไปโน่นไปนี่ก็บ่มีเวลาครับ
ครับ
แล่นเข้าอำเภอ แล่นเข้าไปนั่นแน่ ให้เขามาเคลียร์ให้
งวดนี้เข้ากะเฮเต็มๆ แล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ
ครับ
ต่ออีกงวดหน้านำ ลองเบิ่ง 9มาเชียร์กะขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม อาจารย์ชายแดนกลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะ อาจารย์ชายแดนกลับมาแล้ว งวดว่างหันเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผม แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้โทรมาครับพี่น้องเนาะ ครับ มีปัญหาเรื่องโทรศัพท์นำ ทั้งยากนำครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ เป็นเลขบนแล้วก็เลขล่างของอาจารย์สูตรสี่เซียนคือเก่าครับ เด่นบน 019 เด้อครับผม 019 ประกบ 1 กับ 2 ครับ ประกบ 1 กับ 2 สองตัวบนครับ 01 02 91 92 11 12 ครับพี่น้องเนาะ หลักร้อย 1 กับ 2 เน้นไปที่ 2 ครับ อาจารย์ชายแดนเพิ่นประกบให้สองคู่คือ 212 292 ครับ เป็นเลขหาบด้วยครับพี่น้อง 212 292 เลขล่างว่าหันเพิ่นกับเข้าเด้อครับพี่น้อง งวดนี้เด่นล่าง 3 กับ 2 ประกบ 271 สองตัวล่าง 32 31 22 27 21 ครับพี่น้องเนาะ เน้น 27 และ 21 ครับ นี่แหละครับผม อาจารย์ชายแดนสูตรสี่เซียน ท้ายคลิปนี้9มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม โชคหมานไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน 1 ธันวาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ